เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เป็นทางการไปแล้วสำหรับกาแฟเพื่อรูปร่าง BC Coffee ที่จัดงานแถลงข่าว ณ สตูดิโอ บริษัทเมลโล่ พลัส จำกัด เมื่อวันพฤหัสที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา งานนี้ได้นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง ลำไยไหทองคำ มาอวดหุ่นสวย พร้อมเคล็ดลับความแซ่บหุ่นเซี๊ยะ ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ BC Coffee โดยบรรยากาศในงานยังมีการโชว์มินิคอนเสิร์ตเพลงล่าสุดตะลึงที่สาวมาอวดสเต็ปหุ่นพริ้ว เอวเอสเด้งโดนใจ ที่ความพิเศษของเพลงนี้สร้างมิวสิกวิดีโอมาจากอดีตของสาวเจ้าที่เคยเป็นสาวเจ้าเนื้อมาก่อน โดยสาวขาเลาะลงทุนรับบทนางเอกในมิวสิกวิดีโอแปลงโฉมเป็นสาวอ้วนฉุกินจุ ก่อนจะกลับมาสวยเพรียวเช้งวับจนหนุ่มๆต้องตะลึง สมกับชื่อเพลงนั่นเอง งานนี้เจ้าตัวยังได้พูดคุยถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของกาแฟเพื่อรูปร่าง BC Coffee ซึ่งงานนี้ก็เผยแบบหมดเปลือกแบบไม่กักว่ามีหุ่นสวยหุ่นสับแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
อ่า รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้อ่า เปิดตัวที่ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ ซึ่งทางแบรนด์อ่าปกติเนี่ยแบรนด์อาจจะมีแต่เครื่องสำอางและสกินแคร์ค่ะ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่จริงๆ ที่เรา อยากให้คนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลหุ่น ได้ใช้แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนี้ด้วย และขอขอบคุณท่านผู้ชมและแฟนคลับน้องลำไยที่ชมในไลฟ์สดนี้ด้วยค่ะเพราะหนึ่งน้องลำไยเป็นคนหุ่นดีอย่างที่เราเห็นนะคะว่าน้องลำไยเป็นคนที่หุ่นดี แล้วก็ อ่า มีทั้งงานละครมีทั้ง งานต่อเนื่องแล้วให้ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะแบบเหมือนอ่า มีน้องเขาเป็นไอดอลอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ฐานแฟนคลับน้องเขาก็เยอะ
ใช่
ไงครับผมรู้สึกว่าน้องเขา mass อยู่แล้วเราก็เลยเลือกน้องเขาครับผม
ผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้ก็คือคุมน้ำหนักได้ดี แล้วก็ ปลอดภัย แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
สนุกค่ะ เป็นงานเปิดตัวที่สนุก enjoy แล้วก็ไม่เครียดเหมือนมาคอนเสิร์ตแบบย่อมๆค่ะ <chuckles>
ทีมงานก็คือร้องเพลงเราได้ทุกเพลง
โอ้โฮ เต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะพี่ <laughs> ค่ะ ก็สำหรับ อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าก่อนเราจะตกลงอะไร แล้วก็อาจจะต้องพิถีพิถันนิดนึง แล้วก็ต้องเลือกต้องลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตัวนี้ส่วนตัวรู้สึกว่า อ่า โอเคกับ โอเคกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กล้าที่จะบอกต่อให้กับแฟนคลับของเราก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับน้องลำไยนะคะ คืออาหารเสริมเนี่ยก็ต้องควบคู่ไปด้วยกับการออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็การพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารเนี่ยแหละค่ะ ก็อาจจะต้องเลือกควบคู่ไปกับเขาด้วยเพื่อผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
การรับประทานนะครับอ่า อ่าแยกเป็นสองตัว ตัวกาแฟเนี่ยแนะนำให้ทานตอนเช้า เราจะได้รู้สึกว่าไม่ค่อยหิวตลอดทั้งวัน ส่วนโกโก้เนี่ยผมแนะนำให้ทานตอนกลางคืน จะทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทานมาทั้งวันแล้วเนี่ย มันได้ระบายออกไปแล้วก็เกลี้ยงเกลี้ยงท้องครับทำให้รู้สึกว่า เราสามารถอาจจะทานได้อีก แล้วก็ ทำให้หุ่นเราไม่ต้องมาอัดอึดอัดกับสิ่งที่เคยทานลงไปครับผม ตรงนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่มีน้ำหนักที่เกิน หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอยากจะ ลดส่วนเกินลงไปสักหน่อยหนึ่งครับ ที่จริงก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยครับผม ตรงนี้ก็มีแฟนเพจไอตัวเพจบริษัทครับ Brownie Shoe Thailand ขีดบริษัท แล้วก็มี ไลน์ แอดแต่ที่จริงก็มีตัวแทนนะครับ ตอนนี้กำลังจะปูพรมกระจายตัวแทนทั่วประเทศอยู่แล้ว หาซื้อได้ทั่วประเทศเลยครับผม
สำหรับใครที่กังวลเรื่องรูปร่างนะคะ หรือว่าอยากจะหันมาดูแลตัวเองนะคะ ก็ตัวนี้อยากให้ลองเปิดใจดู เชื่อว่าถ้าเกิดได้ลองแล้วนะคะ จะรักแน่นอนค่ะ ต้องมีการซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ
ฝากสินค้าของ Brownie Shoe นะครับ ทั้งกาแฟและโกโก้ ขอให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับ ลองเอาไปชิมที่บ้านดู ผมคิดว่าทุกคนติดใจแน่นอน ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณคะ
ขอบคุณครับผม สวัส่ดีครับ สวัสดี